มีหลายๆคนนะคะที่เขียนเข้ามาถามโค้ชว่า แฟนนะคะหรือสามีที่เคยไปมีมือที่3หรือเคยไปนอกใจเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าวันนี้เขาเลิกกับคนนั้นไปแล้ว คลิปนี้นะคะก็เลยเอามาฝากด้วยกันทั้งหมด5ข้อค่ะลองมาดูนะคะว่าแฟนของคุณหรือสามีเนี่ยเข้าข่ายข้อไหนบ้าง ข้อ1ก็คือเขาจะเปิดเผยทุกอย่างให้เราได้รู้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแชทเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆการที่เขาไปกดไลค์ใครหรือว่าเขาไปเป็นเพื่อนกับใครอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่ปิดบังเราเลยนะคือเราสามารถที่จะเข้าไปเช็คเข้าไปส่องอะไรได้หมดเลยนะไม่มีการแอบคุยแอบแชทอะไรอย่างงี้นะคะก็คืออันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถจะบอกได้ว่าเขาอาจจะห่างกันไปแล้วหรือว่าไม่ได้ติดต่อกันอีกแล้ว ข้อ2ก็คือการที่ การกระทำเนี่ย กับคำพูดเนี่ยตรงกันหมดเลยนะก็คือ หลายๆครั้งเนี่ยโค้ชก็จะบอกเสมอว่าคุณอย่าไปเชื่อเรื่องคำพูดนะคะขอให้เชื่อเรื่องการกระทำดีที่สุด คือไม่ว่าจะพูดยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะพูดแบบดีเลิศสวยหรูแค่ไหนแต่ไม่ทำอย่างที่พูดก็เชื่อไม่ได้นะเพราะฉะนั้น เราต้องเอาคำพูดกับการกระทำให้ตรงกันเช่นบอกว่าวันนี้จะกลับกี่โมง วันนี้ต้องไปรับลูกนะแล้วมาได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะไปค้างกี่คืนอย่างเงี้ยทุกอย่างก็คือต้องตรงกับที่เขาพูดหมดเลยถึงจะเชื่อถือได้ ข้อ3ก็คือมันจะไม่มีเรื่องของฉุกเฉินเยอะเกินไปเช่นรถเสียนะถึงได้กลับบ้านช้าหรือเพื่อนป่วยนะคะหรือหัวหน้ารถชนอย่างเงี้ยต้องรีบไปหาอะไรประมาณนี้ เพื่อนร่วมงานเนี่ยเพิ่งคลอดลูกนะต้องรีบไปแบบกระทันหัน หรือว่าญาติติดต่อมาขอยืมเงินก็เลยต้องให้ญาติยืมเงิน นะคะสิ่งเหล่านี้ คือคนเราอ่ะเราต้องมาพิจารณาว่า คนเราเนี่ยถ้ามันจริงใจต่อกันอ่ะมันไม่มีเรื่องโกหกเนี่ยเรื่องฉุกเฉินมักจะไม่เกิดขึ้นนะยกเว้นมันสุดวิสัยจริงๆอ่ะถึงจะเข้าใจได้นะว่ามีเรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้นค่ะ ข้อ4ก็คือการรับผิดชอบหน้าที่ที่สำคัญ แล้วทำแบบไม่ขาดตกบกพร่องด้วยนะอย่างเช่นบอกว่าจะไปรับลูกที่โรงเรียนก็ไปได้ จะ สามารถไปพาแม่เราไปหาหมอก็สามารถไปได้นะก็คือจะไม่มีติดเรื่องธุระปะปังอะไรแบบเร่งด่วนนะคะมาทำให้เราปวดหัวหรือว่าไม่สบายใจเพิ่มขึ้น ก็คือภาระหน้าที่ต่างๆหน้าที่ความรับผิดชอบต้องทำให้ได้ ข้อ5ก็คือการลดเวลาส่วนตัวลงนะคะ คือข้อนี้มันน่าจะเป็นข้อตกลงด้วยที่คุณจะต้องตกลงกับเขาก่อนที่คุณจะให้โอกาสหรือให้อภัยเขา ในการนอกใจครั้งที่1การลดเวลาส่วนตัวลงเนี่ยมันก็ represent ได้ว่าเขา จะใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้กลับมาดีขึ้น แต่ถ้าใครยังใช้เวลาส่วนตัวอยู่ยังมากกว่าเดิมอยู่หรือยังพอๆเสมอตัวอยู่นะคะเท่าเดิมอยู่เช่นการเข้าห้องน้ำนานๆเนี่ย นะหรือว่าแอบไปคุยโทรศัพท์นอกบ้านโดยที่ไม่ให้เราได้ยินเนี่ยนั่นก็อาจจะ อนุมานได้ว่าเขาอาจจะมีเรื่องปิดบังเราอยู่หรือเปล่า ทีนี้ก็อย่าลืมนะคะสำหรับบางคนที่นอกใจกันแบบว่าโอ้ยเป็นนิสัยแล้วเนี่ยบางคนเขาก็มีแผนทำให้คุณตายใจนะจากการประพฤติตัวที่ดีขึ้น อะไรต่างๆพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง ยึดไว้เสมอเลยก็คือว่าเราต้องดูนานๆนะคะการให้อภัยคนการให้โอกาสคนเนี่ยเราก็ต้องดูนานๆไม่ใช่ว่า อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์แล้วเราตายใจแล้วเราก็เลยเปิดโอกาสให้เขาไปนอกใจอีก คือคนที่แบบเจ้าชู้จริงๆเนี่ย เขาก็จะมีวิธีการนอกใจที่แนบเนียนขึ้น ดังนั้นนะคะการใช้เกมรับอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะเกมรุก ต้องสำคัญมากเลยสำหรับคนที่ไม่เคยนอกใจเลย ไม่เคยเจ้าชู้เลย แต่เคยเกิดเรื่องนอกใจเพราะเผลอใจไปนะคะสำหรับสามีที่ไม่เคยนอกใจไม่เคยเจ้าชู้เลยเนี่ย นอกจากการใช้เกมรับแล้ว เราต้องใช้เกมรุกด้วย เกมรุกในที่นี้มันหมายถึงว่า มันเป็นการเทรนสมองเขาให้เขาได้รับรู้ว่า คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา คุณคือคนที่ทำให้เขารู้สึกดีมากที่สุด นะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่สามีไม่เคยเจ้าชู้ไม่เคยนอกใจ แต่มันเกิดการเผลอใจขึ้น เกิดการสบโอกาสเกิดขึ้น แล้วคุณกำลังตกที่นั่งลำบาก ว่าคุณไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใจเขาได้ยังไงว่าเขาเลิกกับมือที่3แล้วเนี่ย ให้มาปรึกษาโค้ชได้เลยนะคะ โค้ชจะมีการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ แล้วก็มีคอร์สออนไลน์ที่ทำให้คุณเนี่ยใช้เกมรุก เพิ่มเติมจากเกมรับเท่านั้นค่ะ ทักโค้ชได้เลยค่ะ